สองราศีสัปดาห์นี้ดวงโชคลาภมาเต็มๆ สมหวังกันทั่วหน้า คือราศีไหนใช่คุณหรือเปล่า ไปเช็คดวงแม่นกับหมอเจมส์ดวงเด็ดเด็ดดวงกันค่ะ ราศีมีนโชคพอมีเข้ามาบ้างแล้ว และช่วงนี้ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินไม่ยุ่งกับใคร ราศีพฤษภโชคมีเข้ามาแบบน่าพอใจ และช่วงนี้คิดเก่งคิดอะไรเป็นเงินเป็นทองไปหมด เช็คดวงโชคลาภทั้ง สิบสอง ราศีได้ที่ เฟซบุ๊ค เด็ดดวง กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ รู้ทันดวงก็รับมือได้ทัน ดูดวงแม่นต้องดวงเด็ดเด็ดดวง
เช็คดวงแม่นๆกับหมอเจมส์ดวงเด็ดเด็ดดวง มีปัญหาไม่สบายใจอยากรู้ทิศทางชีวิตจากนี้จะเป็นยังไง เช็คโชคลาภความรัก การงาน การเงิน สุขภาพ ในอนาคตอันใกล้ของคุณจะรุ่งหรือร่วง สิบ คำถามเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น รู้ทันดวงก็รับมือได้ทัน การันตีความแม่นโดยดวงเด็ดเด็ดดวง สนใจแอดไลน์สแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอได้เลยค่ะ หรือโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด เก้า หก หก ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด เก้า หก หก ห้า